สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุยหรือช่อง Hui Mayflower Tarot and Destiny นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาประจำเดือนตุลาคม 2564 ของชาวราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์นะคะ อาจารย์แจ้งไว้ก่อนนะว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆ ไม่ได้จำเพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ ดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปอาจารย์ก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe Channel อาจารย์หุยด้วยนะคะ ใครที่ชอบอ่านดวงรายวันไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์กันได้เลย ใครสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทาง Line ID ที่ขึ้นอยู่ทางด้านมุมซ้ายนี้นะคะ หรือว่าค้นหาได้จากเบอร์โทร 0869990483 ได้เลยนะสำหรับวันนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาค่ะดวงในช่วงเดือนตุลานี้ของชาวราศีมังกรนะคะไพ่ประจำตัวคุณใบแรกคุณได้ไพ่ The World ชาวราศีมังกรนะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะ อยู่ในช่วงของการพักนะคะนะอาจจะเป็นลักษณะของการพักช่วงจากการจบโปรเจกต์สำคัญนะคะหรือว่าการจบงานใหญ่ได้หรือว่าบางคนเนี่ยก็จะเป็นช่วงพักจากการที่แบบออกจากงานมาแล้วก็มาอยู่ว่างๆพักนึงก่อนที่จะแบบไปเริ่มงานใหม่อะไรใหม่นะคะนะช่วงนี้จะมีการติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศมีชาวต่างชาติอะไรพวกนี้นะคะเข้ามาคอนเน็กกับคุณค่อนข้างเยอะนะคะนะแล้วก็ระยะนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณเหมือนแบบ คุณกำลังสรุปผลรวมนะคะนะของอะไรบางอย่างนะคะมีการแบบใช้ข้อมูลเหตุผลนะคะโยงใยในเรื่องของที่มาที่ไปหลากหลายมากนะคะระยะนี้จะมีข้อมูลต่างๆเข้ามานะคะเข้ามาแบบกระทบภาษาคุณมากมายนะ เรียกว่าคุณจะอาจจะรู้สึกแบบหัวหมุนนิดหน่อยนะคะกับเรื่องของแบบข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆที่เข้ามานะแต่อาจารย์มองว่าตรงจุดนี้น่าจะเป็นผลดีกับคุณในหลายๆทางทั้งเรื่องชีวิตเรื่องความก้าวหน้าที่อยู่อาศัยหรือว่าเรื่องของอนาคตด้วยนะคะ ต่อมานะคะเรื่องของเงินทอง Two of Pentacles นะคะระยะนี้เรื่องของเงินเงินทองทองเนี่ยคุณอาจจะต้องแบบหมุนกับเรื่องของการ รายรับรายจ่ายนะคะค่อนข้างหนักหน่อยนะคะบางคนอาจจะมีช่องทางหารายได้หลายๆทางนะคะนะแต่ว่าดูเหมือนว่ามันก็ยังไม่มีทางไหนเป็นหลักที่ชัดเจนนะคะมีการแบบเข้ากระเป๋าซ้ายออกกระเป๋าขวานะคะเงินมันตู้ไปตู้มากันอยู่กับหลายๆกิจการนะคะแล้วก็ระยะนี้เนี่ยก็จะเหนื่อยกับเรื่องของการหมุนเงินนะคะนะมีรายได้เข้ามาก็จริงแต่ก็มันก็มีรายจ่ายต่างๆเนี่ยรอที่จะแบบว่าต้องรอให้คุณจ่ายอะนะคะอยู่แทบจะตลอดทั้งเดือนเลยนะ ต่อมานะคะเรื่องของสังคมคนรอบตัวพี่น้องคนใกล้ชิดเพื่อนฝูงนะคะ Six of Swords นะดูเหมือนว่าจะมีเรื่องของการเดินทางเข้ามาประกอบเข้ามาเกี่ยวข้องอาจจะมีการเดินทางไปไหนใกล้ๆนะคะพบปะเจอเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดนะคะนะแล้วก็เรียกว่า ช่วงนี้คุณจะอยู่ไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่นะคะนะแม้ว่าช่วงนี้อาจจะว่างนะแต่ว่าคุณก็จะเหมือนแบบเดินสายอ่ะเจอคนนั้นทีเจอคนนี้ทีนะคะหรือว่าอาจจะเป็นทางตรงกันข้ามก็คือบ้านคุณจะไม่ว่างเลยคืออยู่ๆก็จะมีคนมาหามีคนมาแบบว่าส่งของมาให้อะไรมาให้อะไรเงี้ยอยู่แทบตลอดเวลานะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพพันธุนะ Ace of Wands นะคะดูเหมือนว่าคุณกำลังจะมีกิจกรรมใหม่ๆนะคะภายในบ้านภายในช่องนะคะอาจจะมีการแบบทำ activity ใหม่บางคนก็มาหัดเรียนทำอาหารนะคะเรียนปลูกต้นไม้นะคะเริ่มต้นเรียนรู้นะคะนะบางคนหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของ hobby อื่นๆงานในเด็กอื่นๆก็ได้นะคะบางคนก็จะมีลักษณะแบบคือเหมือนคิดค้นสูตรหรือว่าคิดค้นวิธีอะไรบางอย่างที่มันเป็นเรื่องของแบบมันเป็นแบบความรู้ส่วนตัวของคุณขึ้นมานะคะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพปุตตะนะคะเรื่องของบุตรบริวารสัตว์เลี้ยงลูกหลานนะคะ Ace of Pentacles นะคะระยะนี้นะคะต้องบอกเลยว่าบุคคลดังกล่าวที่บอกไปหมดทั้งหมดเมื่อกี้เนี่ยนะคะจะนำโชคนำลาภมาให้นะคะนะถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงเขาก็อาจจะมีลูกให้คุณมาให้คุณเลี้ยงนะคะเด็กๆนะคะนะเด็กๆในบ้านนะคะจะเด็กน้อยเด็กใหญ่นะคะก็ ช่วงนี้ลองให้เขาจับเลขหรือซื้อสลากให้นะคะให้เขาหยิบเลขให้คุณมีโอกาสจะได้โชคลาภนะคะจากคนที่อายุน้อยกว่าด้วย ต่อมานะคะไพ่ในภพอรินะคุณได้ไพ่ Strange นะคะดูเหมือนว่าระยะนี้จะมีปัญหายากๆหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาให้คุณต้องจัดการนะคะบางคนเนี่ยมีบริวารที่ค่อนข้างดื้อหรือหัวรั้นนะคะระยะนี้คุณอาจจะต้องแบบลงมือในการจัดการเขาเองนะคะแต่แนะนำว่าคุณควรใช้สติปัญญานะคะให้มากๆนะคะอย่าไปแบบปึงปังทะเลาะแบบแตกหักนะคะเพราะว่ายังไงก็เอาไม่อยู่นะคะนะช่วงนี้บริวารคุณอาจจะต้องใช้เรียกว่าใช้ไม้นวมนะคะในการบริหารจัดการดูแลนะแต่อาจารย์มองว่าคุณน่าจะเอาอยู่นะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในเรื่องของความรักนะคะ Three of Swords นะ คนโสดนะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้คุณพักหัวใจไว้บ้างดีกว่านะพยายามดูแลหัวใจที่มันพังๆหรือว่า อย่าเพิ่งไปหาเรื่องที่จะมีรักครั้งใหม่เลยเอาเป็นว่ารักษาแผลเก่าให้หายก่อนจะดีกว่าละกัน สำหรับคนที่มีแฟนแล้วหรือแต่งงานกันแล้วนะคะช่วงนี้ความสัมพันธ์ไม่ค่อยน่ารักนะคะอาจจะมีปากมีเสียงกันมีการแบบ แซะการด่ากันหรือว่าใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงหรือว่าทำให้แบบต่างฝ่ายต่างรู้สึกแบบเสียใจนะคะนะแฟนคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างทำให้คุณรู้สึกเจ็บใจมากๆนะคะเสียใจมากๆเลยนะ ต่อมานะคะสำหรับคนที่มีคนคุยนะอาจารย์มองว่าความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีเลยอะมีความสุ่มเสี่ยงว่าอาจจะแตกหักหรือว่าอาจจะตัดสินใจแล้วว่าคงไม่คุยต่อไม่คบต่อนะคะคุณอาจจะแบบคุยไปคุยมาอาจจะพบว่าเฮ้ยเขาไม่ใช่ว่ะเขาอาจจะทำอะไรบางอย่างที่แบบค่อนข้างหยาบคายหรือว่าไม่ค่อยไว้หน้าไม่ค่อยให้เกียรติคุณนักนะคะ ต่อมานะคะไพ่ในภพมรณะนะคะ Nine of Cups นะคะชาวราศีมังกรนะช่วงนี้อาจจะต้องดูแลในเรื่องของอาหารการกินนิดนึงนะคะสิ่งที่บริโภคเข้าไปนะช่วงนี้อาจจะอ้วนได้ค่อนข้างง่ายนะคะนะระวังอาหารไขมันสูงอาหารน้ำตาลสูงทั้งหลายนะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในภพสุภานะคะ Four of Wands นะคะดูเหมือนว่าเรื่องของผู้ใหญ่นะคะผู้ใหญ่จะเข้ามาคุยกับคุณเกี่ยวกับเรื่องของ1ตำแหน่งเรื่องของความมั่นคงนะคะ2อาจจะเป็นเรื่องของที่อยู่อาศัยบ้านช่องห้องหอนะคะนะแล้วก็มีโอกาสว่าช่วงนี้นะถ้าหากว่าก่อนหน้านี้เคยถูกเจ้านายแบบบีบคั้นหรือว่า เข้ามากดดันระยะนี้เขาจะนิ่งๆไปนะคะจะค่อนข้างแบบห่างเหินกับคุณนิดนึงนะเขาจะปล่อยให้คุณตัดสินใจเองทำอะไรเองนะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในเรื่องของการงานนะคะคุณได้ไพ่ The Empress นะคะนะถ้าช่วงนี้คุณไม่ได้อยู่ในช่วงพักหรือว่าเกษียณหรือว่าแบบอยู่ในช่วงแบบหางานใหม่อาจารย์มองว่า Empress แบบนี้ในเรื่องของการงานคนที่ยังทำงานประจำก็ยังคงทำงานของคุณได้ดีต่อไปนะคะนะคนที่มีอาชีพประเภทที่แบบค้าขายนะคะนะอาจารย์มองว่าธุรกิจหรือว่าสินค้าประเภทที่ให้บริการเกี่ยวกับผู้หญิงหรือว่าแม่และเด็กนะคะของกินของใช้ของในครัวเรือนต่างๆในช่วงนี้จะขายดีนะคะทำกำไรได้ค่อนข้างดีนะ ต่อมานะคะสำหรับไพ่ในภพลาภะนะคะเรื่องของโชคลาภ Nine of Pentacles นะคะเมื่อกี้บอกไปหน่อยนึงแล้วนะคะว่าเรื่องของโชคลาภคุณมีโอกาสได้โชคลาภจากคนที่อายุน้อยกว่าจากบริวารจากเด็กจากสัตว์เลี้ยงนะคะนะนอกจากนี้นะคะ คุณอาจจะมีลักษณะของโชคลาภที่ได้มาเป็นลักษณะของของขวัญของฝากอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ต่อมานะสำหรับไพ่ในภพวินาศนะคะ Nine of Wands นะคะไพ่แบบนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าบางครั้งนะคะชาวราศีมังกรอาจจะพลาดโอกาสอะไรบางอย่างจากความระมัดระวังตัวนะคะจากความเก็บตัวนะคะหรือว่าบางทีแบบจากความระแวงคนอื่นเนี่ยมากเกินไปนะคะนะตรงนี้เนี่ยแทนที่อาจจะเป็นข้อดีมันอาจจะกลายเป็นข้อเสียเนาะทำให้คุณพลาดโอกาสดีๆนะคะพลาดโอกาสที่จะเติบโตหรือว่าพลาดโอกาสในเรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆได้นะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับดวงในช่วงตุลานี้ของชาวมังกรเนาะก็ใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ ID นี้มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย